ครับรีวิวนะครับไฟสปอตไลท์นะครับตัวมินิ30 วัตต์นะครับเป็นเวอร์ชั่นกล่อง ADV 350 นะครับL6K Pro ตัวนี้ผมเคยใส่เวฟไปแล้วนะครับแต่วันนี้จะใส่ใน Forza รถที่ร้านเหมือนกันนะครับจะให้ดูระบบไฟ pass นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นระบบไฟ pass เติมเหลืองเติมขาวนะครับ เดี๋ยวให้พี่นุเปิดรีวิวนะครับอันนี้เปิดไฟต่ำที่สวิตช์นะครับ จะแยกกับไฟสูงนะครับไฟสูง pass นะครับ เห็นไหมครับ พอ pass เนี่ยจะเติมเหลืองขึ้นมานะครับจะได้เป็น2สี นะครับเดี๋ยวดูระยะแสงนะครับ อันนี้ไฟเดิมๆครับเปิดสวิตช์ไฟต่ำ ไฟต่ำเนี่ยผมคุมด้วยสวิตช์แปะกาวนะครับลองปิดสวิตช์ก่อน นะครับเปิดสวิตช์ครับ นี่คือไฟต่ำนะครับระบบไฟ pass ครับ เห็นไหมครับpass น่าจะเติมขาวเหลืองนะครับ ไฟสูงแช่เลยครับ เห็นไหมครับดูนะดูนะเนี่ยกล้องนะครับดูที่ตำแหน่งตู้เหล็กเลยนะครับลองแป๊บนึงโทษนะครับ เห็นไหมเวลา diff เนี่ยอันนี้จะเติมครับ ทำได้เฉพาะรุ่น L6K Pro เท่านั้นนะครับนี่ เหมือนรุ่นที่ผมใส่เวฟนะครับแต่ว่าที่ผม ไม่ทำระบบไฟ pass เวฟเพราะว่าผมต้องการเป็นไฟ4 step ด้วยรีโมทไร้สายนะครับให้ดูนะ ครับแบบนี้นะ ขาบังโคลนนะครับ ไฟ pass นะครับ เติมเหลืองเห็นไหมครับมุมนี้นะครับไม่หลอกนะครับนี่ เห็นไหมครับ ไฟต่ำด้วยสวิตช์นะครับไฟสูงเข้า pass นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เลือกซื้อนะครับรุ่น L6K Pro นะครับแบบนี้นะแต่เป็นหน้าปก ADV 350 นะครับแบบนี้นะขออีกรอบนึงครับ ปิดไฟต่ำครับปิดไฟต่ำหน่อย pass ครับเห็นไหมถ้า pass นะจะเป็นระดับนี้นะครับ โอเคนะร้านปานทิพย์นะครับตลาดบ้านหม้อ โอเค step นี้นะครับมาได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ สวยงามครับตรงรุ่นนะครับไม่ตัดต่อสายไฟนะครับระบบนี้ มาที่ร้านได้เลย โอเค